เนี่ยรุ่นนี้หมดเลยนะโอ้ ถือว่า ลูกสวยแล้วก็ เนี่ย เนี่ยฮะ รุ่นนี้หมดเลย โอ้หอมพี่แก้วปีนี้มาเยอะมากนะปีนี้ แล้วใบสวยลูกสวยนะ อืมเดี๋ยว เอ่อทักทายน้อง ที่ดูแลนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนูชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อย
ชินนีครับพี่
นี่เป็นพี่ของเฮียบ
เทียบครับ
อืมเป็นพี่ของเฮียบนะที่ ที่ดูแลสวนพี่แก้วนะ นี่เป็นไงบ้างอ่ารุ่นนี้มากันมาเยอะไหม
มาเยอะครับพี่มาเยอะครับ
ลองเช็คดูทั้งหมดกี่ต้นนะรุ่นนี้
โอ้เป็นเป็นร้อยต้นครับพี่
เป็นร้อยต้น
ครับ
โอ้โห
เป็นร้อยต้นครับ
แล้วปีนี้ใบดีมากเลยนะ
ดีครับพี่ดีดีเยอะครับ
โอ้โหใบดีแล้วบอกว่าปีนี้เอาลูกทั้งทั้งแปลงเลย
ทั้งแปลงเลยครับ
โอ้โห
ทั้งแปลงทั้งสวนบนเขาด้วยครับ
ส่วนบนเขาประมาณห้าปีหรือสี่ปีห้าปี
สี่ปีครับ
สี่ปีอีกโหแปลงนู้นข้างบนนู้นที่ไปกบขับรถเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้เพื่อนๆดูดูดูคลิปนะ แปลงนู้นก็เยอะมาก
เยอะครับพี่
อืมแต่ว่าแปลงเนี้ยชอบใจที่ว่าเก็บหญ้า เก็บหญ้าไว้ดีแล้วก็ใบดีใบมาดีมากเลย โซนนี้คือเอาลูกทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
ทั้งหมดพี่ทั้งหมดครับ
โอ้โห
ทั้งต้นสามปีผมเอา
สามปีเอาด้วย
เอาครับ
แต่สามปีไม่ได้โฉบสาร
ไม่ได้ฉกสาร
อืมทำไงอ่ะ
ผมแค่เปิดตาดอกใส่ปุ๋ยรดน้ำครับ
อืม อ๋อเปิด
พยายามเปิดตาดอกมันครับ
อืมใช้ยาเปิดตาดอก
ครับ
อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพา <laughs> ไม่รู้พี่กบไม่รู้ว่าจะไปเดินชมล็อกไหนเพราะมันมันสวยไปหมดเลยนะเนี่ย เนี่ยดู เนี่ยรุ่นนี้เยอะมาก เป็นร้อยต้นเลยนะเนี่ยรุ่นนี้ อือหือเนี่ย อ่าเดี๋ยวโอ้ยต้นนี้ยังกำลังบาน ปัดดอกไหมเนี่ย
ปัดครับพี่
อ๋อ โอ้โห เนี่ย นี่ก็น่าจะเพิ่งเพิ่งบานเมื่อคืน เมื่อวานนะ อันนี้โฉบสารไหมหรือว่า
โชบครับพี่ตัวนี้โชบ
อ๋อตัวนี้โฉบโฉบสารอยู่
ทำสาร
อืม โอ้ย โอ้โหนี่เดี๋ยวขอ <laughs> ผมขอดู โอ้โห ทั้งนั้นเลยนะนั่น ผมอยากจะซูมช้าๆนะเดี๋ยวให้เพื่อนดู อ่าคือ มีปัญหา ดอกร่วงอะไรต่างๆมีปัญหาไหมลูกร่วงอะไรต่างๆปีนี้
ไม่ไม่ค่อยมีพี่ปีนี้ไม่มีเลยอะ
ไม่มีเลย ไม่มีเลย
ครับผม
หมายความว่าปีนี้น้ำท่าก็ดีเนาะแก้แก้ตั้งแต่แก้เรื่องระบบน้ำได้เนี่ย
ใช่ครับ ครับ แกทั้งแหลกหมดเลยครับแหลกหมดเลยครับ
อืม ครับ แล้วก็เห็นว่าใช้วัสดุปรับปรุงดินพี่กบด้วย
ใช่ครับ
เป็นไงบ้าง
โอ้ปีนี้ผมว่าลูกพี่ผมน่าจะสนใจครับปีนี้
<laughs> จัดเต็มจัดเต็ม
จัดเต็มครับปีนี้
จัดเต็มเลยนะเพื่อนดูนี่ฮะโอ้โหยอมรับว่าปีนี้นะปีที่แล้วพี่กบมาเห็นใบเสียเยอะนะแต่ปีนี้เอาใบแบบทุเรียนใบแบบดูดินะเนี่ยดูใบ
ใช่ครับ ปีปีนี้สวย
โอ้ใบสวย
ใบก็ใหญ่สวยด้วยปีนี้
นะครับ อือหือเนี่ย ขนาด เนี่ย
และต้นพวกนี้ปีที่แล้ว
อ่า
ผมว่าไม่ไม่ไหวนะพี่ต้นนี้
เออ ปีที่แล้วไม่ได้ลูก
ผม ไม่ได้ลูกครับแต่ปีนี้
อืมแต่ปีนี้ดอกมาเต็มเลย
ปีนี้ดอกเต็มเลยครับ
เนี่ย อันนี้ อันนี้อายุสิบห้าปีนะรุ่นนี้
ครับ
นะอืม แต่ปีนี้ลูกมาเต็มเลยนะฮะ
มันต้นนี้ปีที่แล้วได้ไม่กี่ลูกครับ
เออ
แต่ปีนี้ถือว่าได้เยอะ
โอ
ได้
้เนี่ยการไว้หญ้ารักษาความชื้นแบบนี้นะดีมากเนี่ยอุ้ยนี่เต็มเลยอืมโอ้โหอ่าตอนนี้ก็ทำอะไรบ้างครับ ช่วงนี้
ช่วงนี้ก็พ่นยาไปเรื่อยๆครับ
อืมพ่นยาให้ทางใบ
ทางใบครับ
อืม แล้วก็
ทางลูก
เอ่อตัวทางดินก็
ทางดินก็ใส่
เอ่อใส่ตัวตัวอะไรบ้างหนู
ตัวที่ที่เอาจากพี่มา
อ๋อ ครับ วัสดุปรับปรุงดินแล้วก็พวกอ่าปุ๋ยเคมีได้ใช้ตัวไหนบ้างยังปุ๋ยเม็ดอ่ะ
ก็ใส่ที่กระสอบที่พี่เอามาให้
อ๋ออ๋อโอเคนะนี่ครับเพื่อนก็ อันนี้คือเป็นสวนแบบ แล้วรุ่นเนี้ยมาพร้อมกันเลยนะ
พร้อมกันเลยพี่
ถือว่าถือว่ารุ่นเดียวกันหมดเลยเนี่ยนะฮะที่ที่รุ่นนี้นะครับรุ่นรุ่นเนี้ยที่เห็นเห็นเนี่ยนะครับ
นี่เป็นรอยกับลูก
เออต้นละร้อยเนี่ยเป็นร้อยเลยอ่ะนะครับอือหือดูสิ
ต่ำสุดต้นละเจ็ดสิบลูกครับ
ต่ำสุดเจ็ดสิบลูก
ครับ
อือหือ แล้วตอนนี้เราเราไว้เราไว้เอ่อขาดหรือยัง หรือหรือยังไว้เผื่ออีกไหมหรือว่าเอาคือตัด
คือ
แต่งขาดเรียบร้อยแล้ว
ขาดแล้วพี่อันนี้ขาดแล้ว
อ๋อขาดแล้วคืออย่างเงี้ยคือไว้อย่างนี้เลยนะ
ครับ
ไม่เป็นไร เนี่ยแต่ว่าเพื่อนๆฮะสังเกตดูนะดูใบ ปีนี้ใบของพี่แก้วสวยมากนะฮะสวยจริงๆเนี่ยแบบนี้เลย คือโอ้โห แต่แปลงเล็กนะพี่กบอาจไม่ได้ลงไปดูนะฮะแต่ว่าให้เพื่อนๆดูในแปลงเล็กเนี่ยให้ดูคลิปนะครับเดี๋ยวพี่กบขึ้นคลิปให้ดูนะแปลงเล็กแต่อันนี้คือต้นสิบห้าปี เนี่ย อืมปัญหาแบบ ร่วงก็ไม่มีเนาะ ไม่มีปัญหาร่วง ปัญหาน้ำปีนี้ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ
ไม่มีอะพี่
โอ้ปีนี้เขาเขาเตรียมน้ำได้ดีมากนะครับ อืม นี่หนูอยู่มาหลายปีอ่ะปีนี้กับปีที่แล้วแล้วเป็นไงบ้างต่างกันเยอะ
ผมว่าปีปีนี้ต่างกันเยอะครับ
อืม
ปีนี้ออกผลเยอะครับ
ครับ
เพราะว่าปีที่แล้วมันออกแค่โซนโซนฝั่งนี้กับโซนบนใช่ป่ะพี่
ครับปีที่แล้วมี
โซนปลากระท้อนไม่ออก
เออ
มันออกน้อย ออกแต่ พวกนกยิบ
อ่า
แต่ปีนี้มันออกทั้งมอนทั้งนกยิบอะไรเต็มต้นเลยครับ
หมดเลย
ครับ
หมดคือออกทั้งแปลงเลย
ครับ
อืมแล้วก็ปีนี้รู้สึกว่าทุเรียนสวยมาก
สวยครับพี่
สวยสวยจริงๆนะขณะอยู่ตรงเนี้ยนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ใบ สวยแล้วก็ คือการไว้หญ้าเนี่ยเห็น เห็นสภาพพื้นที่เนี่ยเอ่อแบบนี้ทุเรียนเขาจะ ชอบนะอืมความชื้นอะไรต่างๆเนี่ยเขาเลี้ยงให้ลูกเขาให้เหมือนกับไงทุเรียนเนี่ยกินเก่งอย่างเงี้ย
ใช่
นะเบ่ง สร้าง เรียกว่า กินน้ำกินปุ๋ยได้ดีนะครับ อืม เนี่ยฮะให้เพื่อนๆดูเนาะ โอ้โห ทำกี่คนครับ
ทั้งหมดห้าคนครับพี่
อืมห้าคนพี่ๆน้องๆเหมือนเดิม
ครับ
อืมวันนี้พี่กบมาไวๆเนาะก็เลยเห็นมีอยู่ก็เลยถือโอกาส ถ่ายคลิปเลยนะครับ เออก็ นะขอไปชมฝั่งนี้อืม เนี่ยนะ ก็ได้ข่าวเนาะในโซนของ ของทางอีสานโดยเฉพาะไปทางบึงกาฬ ทางบึงกาฬเนี่ยปรากฏว่าอากาศ หนาวนะคือต่ำกว่าสิบ
ใช่
เออต่ำกว่าสิบแล้วก็ลมด้วยนะทางบึงกาฬทางหนองคายอะไรทางนู้นทราบว่า ทุเรียนร่วงกันเยอะเลย คือคือไม่ได้เลยนะ
อ๋อ
ก็เป็นกำลังใจนะหลายๆคนบอกว่าโอ้ปีนี้เสียดายนะพลาดเลยทั้งที่ดอกมาดีนะ
ครับ
แต่ร่วงหมดมู่ร่วงร่วงเยอะนะร่วงเยอะเลย นะเห็นแล้วก็น่าเสียดายปีนี้ทุเรียนดอกดี
ครับ
เออของเราก็ดอกดีเนาะ
ดอกดีครับ
เออดอกดีแต่ว่าของเรายังไม่เสียหายอะไรเลย
ไม่เสียหายครับ
นะโอ้ เนี่ยดูใบครับเพื่อนครับดูใบเขา เนี่ย อ่า ตรงนี้ นี่เขา อือหือ นี่ดูนี่รุ่นนี้แล้วครับ เออส่วนใหญ่เป็นรุ่นนี้นะนั่น เต็มไปหมดเลยนะนั่น อืม ก็พี่กบนานๆได้มาทีก็ถือโอกาสมา ถ่ายคลิปให้ดูเนาะให้ดู สภาพอ่าโดยรวมๆเนาะว่าเนี่ยตอนนี้เขาก็ เอาไม้ไผ่หรืออะไรเนี่ย ไม้ไผ่วะ
ไม้ละกำครับพี่
ไม้ละกำอ๋อไม้ละกำนะ ไม้ละกำ เอ่อ เอ่อ โอ้โหนี่นะ อืม อย่างต้นนี้ก็ สองรุ่นนะดอกกำลัง
สอง
สามรุ่นด้วยมั้งเนี่ย นะมีลูก
สองครับพี่สอง
สองเหรอโอ้โห
ครับ
ตอนนี้ก็ทั้งต้นเลยนะ อันนี้รุ่น
ชุดสามนี่ดันทิ้งครับพี่ดัน
อ๋ออ๋อรุ่นสามดันทิ้งเลย
ดัน ครับ
เออเนี่ยดู โอ้โห เนี่ย เดี๋ยวปีนี้ขอมาทานทุเรียนพี่แก้วหน่อยนะครับ อืม ทุเรียนแปลงนี้เนี่ย ปีที่แล้วราคาดีมากนะปีที่แล้วได้ราคานะแต่ปีนี้จำนวนน่าจะ ปีที่แล้วถึงยี่สิบตันไหม
ไม่ถึงครับพี่
ไม่ถึงแต่ปีนี้เยอะนะ
เยอะครับ
ปีนี้น่าจะสองเท่าสามเท่าหรือเปล่า
ผมว่าน่าจะเกินสามเท่าพี่
เหรอ มันเออแปลงนู้นด้วยเนาะแปลงข้างบนนู้นนะ
ครับ
เออ
คือปีที่แล้วแถบต้นฝั่งนี้ไปนู่นไม่มีลูกเลยพี่แต่ถ้ามีไม่กี่ต้นครับต้นหนึ่งมีแค่สิบลูกยี่สิบลูกงี้
เออ ครับ ครับ
ต้นหนึ่งบางบางต้นเหลือสามลูก
อืม
แต่ปีนี้ผมว่าเกินพี่ <laughs> ปีนี้ยังไงก็เกิน
โอ้โห โอ้
เกินสามสิบ
เกินสามสิบ <laughs> โอ้โห
น่าจะเกินสี่สิบตัน
ปีนี้พี่เขาทำแหล่งน้ำเก็บน้ำดีมากน้ำเหลือเฟือเลยนะครับ ลงทุนเรื่องน้ำเยอะมาก เนี่ยเนี่ยพี่กบให้ดูนะ เนี่ยดูใบ ดูกิ่งก้านสาขาดูใบทุเรียนนะดู ไม่ค่อย มีต้นไหนที่ว่าป่วยอะไรเลยนะคือสดชื่นหมดเลยเนี่ยใบเขาเนี่ยก็ให้ นะครับ อืม ทานอาหารครบเนี่ยทุเรียนสมบูรณ์มากๆ โอ้โห นี่ฮะ ก็เป็นทุเรียนอยู่ที่ทุ่งเพนนะครับ อ่าส่วนใหญ่แปลงอื่นๆรุ่นนี้มีมีมีบ้างไหมเคยเจอไหม
มีครับมีแต่ส่วนน้อยครับ
อ๋อมีส่วนน้อยส่วนมากเพิ่งมีดอกมารุ่นนี้เนาะเออเพิ่งเพิ่งดอกบานหางแย้
ครับ เพิ่งหางแย้เพิ่งมะเขือพวงเพิ่งส่วนเยอะครับ
เออ เออ
มะเขือพวงหางแย้
เนี่ยดูพี่เขาไว้หญ้าเนี่ยดีนะแบบนี้ดีมากเลยมัน มัน ทำให้มันไม่คือความชื้นความชื้นดีทุเรียนลูกสวยนะความชื้น สัมผัสอะนะเนี่ยดู นี่เนี่ย เยอะขนาดไหนนะครับนี่คือแค่ต้นเดียวนะพี่กบไม่ได้ถ่ายให้ดู ทุกต้นนะมีเป็นหลายๆร้อยต้นด้วยนะเดินไม่ไหวแล้วนะครับ ดูอะ ต้นละเป็นร้อยลูกเลยเนี่ยต้นนี้ก็เป็นร้อยอะเนาะ
เป็นร้อยครับ
อืมเป็นร้อยลูกเลย เออปีนี้ก็ขอให้ทุเรียนนะพี่น้องชาวสวนทุเรียนผ่านพ้น เอ่อ ปัญหาต่างๆให้ให้ได้นะฮะโอ้โห นะครับนี่โอ้โหนี่ต้นนี้ อืม จริงๆแล้วพี่กบทราบข่าวว่า <coughs> อ่า แนวโน้มความต้องการของทุเรียนในเมืองจีนนะเผลอๆเนี่ยถึงสองล้านสองล้านตันนะไม่ใช่น้อยนะฮะทุเรียนนะตอนนี้ขาดแคลนนะขาดแคลนในเมืองจีนเนี่ยขาดแคลนไม่มีทุเรียนเข้าเพราะอะไรเพราะว่าเขาชะงักการการการนำข้าวอยู่อยู่หน่อยหนึ่งเดี๋ยวแต่ตอนนี้มันคงจะเริ่ม กลับมาเป็นปกติแล้วนะครับอย่างเงี้ยถือว่าความเรียกอะไรนะคนมันรอคอยอ่ะ เดี๋ยวถ้าชุดไหนหรือชุดนี้ได้เข้าไปได้นะโหนะแย่งกันเลยนะพี่กบมั่นใจนะว่า ทุเรียนเนี่ยยังไงก็เป็นผลไม้ที่ยังน่าปลูก ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมยังน่าปลูกมากนะครับ เออมันจะมีทุเรียนมีผลไม้อะไรอ่ะที่เราจะ เอ่อทำเงินทำรายได้เท่ากับทุเรียน เนาะ พูดถึง
ไม่มีหรอกพี่ไม่มี
ไม่มีเนาะ
ไม่มีครับ
ไม่มีอ่ะนะ เออโอ้หายากมากนะครับ ทำก็ไม่ได้ยากเนาะพูดถึงยากไหม
ก็ อันนี้ผมพูดถึงว่า
อืม
ถ้าเราพยายามอะพี่พยายามทำ
พยายามทำ
ครับ
อืมมีความพยายาม
พยายามทำตั้งใจทำอะ
ตั้งใจทำ
ทุกลูกน้องอะทำได้ทุกสิ่งครับ แต่ถ้าลูกน้องตั้งใจอะ
เออ โอ้ เนี่ยฮะนี่จริงๆแล้วคือน้องๆเขาอยู่ห้าคนเขาก็ช่วยกันวันนี้มันหยุด
วันวันนี้ไม่ได้หยุดพี่
วันนี้วันนี้ไม่ได้หยุดไม่ได้หยุด
พ่นยาครับ
เออพ่นยา
ก็พ่นยาเสร็จครับ เดี๋ยวตอนเย็นนี้ก็ไหลโยงอีกครับ
ครับพี่กบมาเจอน้องนีเลยตรงนี้เลยว่าพาชมเลยเดินเลยนะเงียบอยู่ทางไหนไม่รู้แต่ว่าวันนี้เอาตรงนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวพี่กบต้องเดินทางต่อนะก็วันนี้ไม่ได้ อ่าแจ้งล่วงหน้าด้วย <laughs> มาแบบอยากมาก็
พี่พี่หมาก็ไม่รู้ด้วยวันนี้
ไม่มีใครรู้พี่กบมาก็มาเดินแอบซุ่มมาซุ่มมาแอบดู <laughs> ก็ดีใจนะกับปีนี้กับทุเรียนของพี่แก้วนะครับอยู่ที่ทุ่งเพน นะที่ปีนี้สวยมากๆนะครับตั้งแต่พี่กบมาดูสวนของพี่แก้วนะอ่า สี่ปีละนะครับปีนี้ถือว่า มันสมบูรณ์เต็มที่แล้วอ่ะต้นใหญ่เต็มที่ต้นเป็นร้อยลูกทั้งนั้นเลยเนี่ยนี่นี่ต้นนี้ปีที่แล้วยังไม่เห็นออกลูกปีนี้มาแล้ว
ไม่มีครับพี่
เออปีที่แล้วไม่ได้ออกนะอันนี้อันนี้อะไรมูซังคิงหรืออะไร หรือพวงมณี
เออพวงมณีครับพี่พวงมณี
อ๋อนี่พวพวงมณีนะ
ครับ
อ๋อ พวงมณีเนี่ยพวงมณีนะครับ เออตอนนี้เริ่มโยงแล้วนะเนี่ยเนี่ยมีเชือกแล้ว
เริ่ม
โอ้โหนี่มีมีรุ่นนี้ก็มาเอ๊ะพวงมณีเนี่ยโอ้โห มันมีดอกนี่มันมีรุ่นนี้ก็มีแล้วก็ดอกเนี่ยกำลังยังไม่บานก็มี <laughs> โอ้สุดยอด นะพวงมณีพี่กบก็ปลูกไว้พวงมณีติดดีนะ
ติดดีครับติดดี
เออทำทำทำง่ายนะพวงมณี
พวงติดง่ายคือพวงมณี
แต่ลูก เออ
กันยาวนกหยิบ
ก้านยาว นกหยิบ
คือโซนี่ มันติดง่ายครับพวกนี้ครับกับกระดุมมันติดง่าย
เออ อ๋อ กระดุม อืม โอ้โห เออไม่ปีนี้พวงมณีปีที่แล้วยังไม่เห็นเลย โอ้โหนี่ดอกในรุ่นนี้หางแย้มานะประมาณนี้ อันนี้ก็อีกรุ่นหนึ่งนะฮะต้นนี้ก็โอ้โหต้นนี้นะไว้ได้ถึงห้าหกสิบลูกนะเนี่ยต้นนี้ เฮ้ยต้นนี้ก็ ดอกกำลังบาน โอ้โห เออส่วนทางนี้อ่ะเดี๋ยวพี่กบให้ให้ดูนะ อืมโอ้โห คือพี่กบแอบมาโดยไม่บอกแม้แม้แต่พี่แก้วไม่ได้ไม่ได้โทรบอกแกเลย โอ้โห ไซต้นสิบห้าปีนะ อืมแต่ว่าใบสวยมากนะใบไม่มีเสียเลยไม่มีใบไหม้ไม่มีใบ sunburn ไม่มีอะไรเลยนะครับถือว่าปีนี้ทำได้ดีมากนะฮะ เออเนี่ย เนี่ยทำได้ดี โอ้โห อืมโอ้ใบสวยมาก อืม
ปีนี้ออกลูกเยอะ
อืมโอ้โหอันนี้
มันสมบูรณ์เยอะพี่ปีนี้
อันนี้ หมอนหรืออะไรเนี่ย
อันนี้หมอนครับ
โอ้โหอันนี้ อือหือ โอ้โห โอ้โห
ตอนนี้ปีที่แล้ว มีไม่กี่ลูกนะพี่
ครับ
พวงมีแต่ปีนี้ ดอกบานเลย
โอ้โหตอนนี้อันนี้พวงมณีป่ะ
พรุ่งนี้ครับ
โอ้นี่เต็มต้นเลยเอ๊ะหนูระบบเอ่อร่องน้ำเนี่ยเราขุดไว้นานยัง
นานแล้วพี่นานแล้ว
เออเนี่ยเพื่อนๆครับพี่กบอยากจะแนะนำว่าใครที่เป็นที่ต่ำๆนะ ให้ให้ขุดร่องน้ำแบบนี้เพื่อ ให้มันระบายน้ำได้ เนี่ยมันช่วยไม่ต้องยกโคกก็ยังได้เลยนะ
ครับ
เนี่ยไม่ต้องยกโคกก็ได้เนี่ย
แค่เฉาะลองไว้
เออเซาะร่องไว้เนี่ยแบบนี้
ลองไปหา
โอ้อันนี้นกหยิบป่ะเนี่ย
นกหยิบครับ
โอ้
ปีที่แล้วมี ห้าลูก
อ๋อปีนี้มาเต็มต้นเลย
เต้นครับ
โอ้ยนกหยิบ อืม โอ้โหเห็นแล้ว สอนพี่ของพี่เขาจริงๆนะแบบ โอ้โหปีนี้นะดอกมาเต็มต้นเลย เหมือน น้องนีว่านะ <laughs> ปีนี้สามสิบยังน้อยไปเนี่ย <laughs> เออ นะ เนี่ยปีนี้ระบบน้ำเขาดีมากนะครับเป็นแปลงที่ปีนี้ก็ทำน้ำไว้นะฮะ ตัวลงทุน เรื่อง แหล่งน้ำไว้นะ น้ำจากเขามาเก็บไว้ตรงนี้ โอ้โห นั่นน่ะดอกเต็มต้นเลยนะนะ
เต็มต้นเลยปีนี้ ปีที่แล้วไม่มีเลยพี่แถบนี้ไม่มีเลย
นี่โอ้โห เออโอ้โห
แต่ปีนี้ออกเต็มต้นทุกต้น
เต็มหมดเลยทุกต้นเลยไม่มีต้นไหนที่ว่าไม่ไม่มาและที่สำคัญนะใบดีมากๆนะเพื่อนเนี่ยเนี่ยคือ ถือว่า ตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับอืม เนี่ย นี่รุ่นนี้ก็มารุ่นกำลังมะเขือพวงมีกำลังจะบานนะครับ น้ำท่าเขาดีมากนะแปลงนี้ นี่ก็ขอบคุณน้องบีเอ่อน้องนีมากๆเลยที่พาชมสวนของพี่แก้วอยู่ที่ทุ่งเพนวันนี้นะครับ พี่กบมาแบบไม่ได้บอกใครไม่ได้บอกล่วงหน้าเลยนะก็ วิ่งมาอยากมาชมนะมาแอบดูว่า เป็นยังไงบ้าง ก็ ปีนี้พอใจเนาะหนูเนาะ
เข้าใจครับพี่
พอใจมากนะครับ ถือว่าปีนี้ ลูกมาดีที่สุดเลย
ดี
ดอกมาดีลูกดีนะต้นสวยนะครับ ก็เดี๋ยวพอหลังจากนี้ประมาณสัก อ่าอีกสักไม่เกินสามสิบวันเดี๋ยวพี่กบจะวิ่งมาเที่ยวชมอีกครั้งหนึ่งนะครับแปลงนี้ อยากจะมาทานทุเรียนนะครับ ทุ่งเพน ทุเรียนที่นี่อร่อยไหม
อร่อย
<laughs> อร่อยนะ โอเคครับฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ